ใช้กระเป๋าสตางค์ยังไงให้ตรงธาตุหรือการใช้กระเป๋าสตางค์ยังไงให้ปังปุริเย่นะคะ มาถึงธาตุที่สามแล้วนะคะ ก็คือธาตุไฟธาตุไฟเนาะสีที่เป็นตัวแทนของธาตุไฟก็คือสีที่เป็นโทนร้อนนะคะเอ่อก็คือสีส้ม สีแดง สีม่วง สีชมพูนะคะ ถ้าใครที่เป็นธาตุไฟลองเช็คกระเป๋าสตางค์ตัวเองว่าตรงธาตุแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็สีที่ไม่ควรใช้ก็คือสีที่มันอยู่ในธาตุตรงข้ามกับธาตุไฟ นั่นก็คือธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำสีของธาตุน้ำก็คือสีน้ำเงิน สีฟ้า สีเทา สีดำ นะคะ ลองเช็คกระเป๋าด้วยนะคะว่าเรามีสีที่เป็นของธาตุน้ำอยู่เยอะหรือเปล่า ถ้ามีเป็นสีของธาตุน้ำมากกว่าสีที่เป็นธาตุไฟ แนะนำให้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่ายิ่งมีน้ำมากๆไฟมันก็จะยิ่งแบบน้ำมอดนะคะ มันจะยิ่งหายไป เพราะนั้นคือเงินในกระเป๋ามันก็จะยิ่งหายไปด้วยอ่าเช่นเดิมนะคะ เคล็ดลับสำหรับคนที่เป็นธาตุไฟ ธาตุที่เสริมธาตุไฟก็คือธาตุไม้ แนะนำนะคะว่าถ้าเราใช้กระเป๋าที่เป็นธาตุไม้นั่นก็คือสีเขียว มันจะยิ่งปังปุริเย่เข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งมีธาตุไม้เยอะๆ ไฟมันก็จะยิ่งช่วงชัชวาล อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าถ้าเราในกระเป๋าสตางค์เราอาจจะมีแบงค์สีเขียวๆเนาะเยอะๆ มันก็จะยิ่งเรียกทรัพย์ให้เรานะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่แบบไปทดลองใช้แล้วปังปุริเย่ยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจในเชิงลึกอยากศึกษาด้วยตัวเอง แนะนำหนังสือหาตัวเองให้เจอสักทีนะคะ มีอยู่ในลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่ามีอยู่ใน ไลน์ โอ เอ ท้ายคลิปนะคะ สนใจแอด ไลน์ โอ เอ มาทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไป